สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมมนต์เสน่ห์ของบางปู ชุมชนชายฝั่งในจังหวัดปัตตานี ที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม วิถีชีวิต และธรรมชาติที่สวยงาม
บางปูนะคะ ไม่ใช่หมู่บ้านแค่ชาวประมงนะคะ แต่จะเป็นพื้นที่เรื่องราวที่น่าค้นหา ซึ่งวันนี้มีอะไรกันบ้างนั้น เราไปตามกันดูกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปดูจุดที่เขาทำหัวเกรียบกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันตอนที่ถึงจุดเลยนะ นี่ครับ
ใส่เลย
Gare deh.
มันจะใส่เป็นเกลือนะคะ เพื่อเติมรส อ๋อ ใส่ไข่ด้วย ไข่ เป็นถ้าไข่เป็ดได้ไหม
เป็ดได้ ไข่เป็ดยอทำแดดแห้งอย่างนั้น
นี่ใช้เป็นไข่ไก่นะคะ
ตาล
แล้วถ้าสมมติว่าเราจะใส่น้ำตาลปี๊บแทนน้ำตาลทรายได้ไหม
ไม่ได้ นี่เฉพาะน้ำตาลทราย Nah, tu cukuplah, siap pakai ko ส่วนผสม yo.
น้ำตาล เกลือ อายิโนะโมะโต๊ะ และก็ไข่ไก่
ถ้าเราใส่ไข่เป็ดได้ไหมคะ
ได้
อันนี้กะใช้แป้งอะไรอะ
แป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันสำปะหลัง
Ya.
เขามีแป้งกี่แบบนะคะ
แบบนี้แบบเดียว
อ๋อ แบบเดียว แล้วทำได้กี่แบบมั่ง แป้ง เรื่องแป้ง ว่าแค่แป้งนี่แป้งเดียว
แป้งนี้แป้งเดียว
อ๋อ แป้งเดียว
ก็คือใช้ผงกาแฟในการทำให้
เป็นสี
เป็นสีดำ
หนึ่งกระบะก็แบ่งเป็นสาม
สาม
และหนึ่งกระบะแบ่งเป็นสาม
แบ่งเป็นสาม แล้ววันละเนี่ยทำประมาณเท่าไหร่
วันๆ ก็หลายกระบะเหมือนกัน
แต่ละวันก็ได้ไม่เท่ากันก็แล้วแต่ช่วงที่เขาสั่งซื้อมา
สั่งซื้อมา ออเดอร์เยอะก็ทำเยอะ
เป็นขั้นตอนแบบการทำส่วนผสม แล้วก็วิธีการในการทำให้เป็นแท่งหรือว่าจะเป็นทรงอะไรต่างๆ ของข้าวเกรียบนะครับผม
Sebuoh pau ni yo wak tahun apo? Baru sudoh. Yo jemo panah wi kering.
Kering molek.
Yo. Dah kering yo rapak ni, yo rapak. Pau lo ni sebuoh-sebuoh 500,000.
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งบนเรือ ตอนนี้เราเวลา 11 นาฬิกา เรากำลังจะไปดูป่าชายเลน ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ป่าชายเลนใช่ไหม
ใช่ ป่าชายเลน
โอเค ป่าชายเลน ไปดูวิวกัน
Aku suka sama satu
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงลานโกงกางค่ะ
ลานโกงกางก็จะแบบชมวิว มีแบบเห็นเมือง <laughs> ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของลานต้นโกงกางนะคะ มันจะมีบรรยากาศแบบสวยงามนะคะ และตรงเนี้ยมันสามารถยืนและก็ที่พักนะคะ ขอสามคำค่ะ
รู้สึกสบายมากครับ
ขอสามคำค่ะ
ร้อนมากครับ
ร้อนมากครับ
รู้สึกยังไงมาที่นี่
สนุกดี
ขอสองคำกับมาบรรยากาศที่นี่
ร้อนครับ
แล้วตัวเองรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าแบบมองเห็นเมืองแบบ
ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
Pak sini dulu tu ore mukak lah, wak masuk perahu, masuk dale ni, lari ribut. Ha, maso zame dulu. Lepah tu bo belake-belake ni, wak ท่องเที่ยว tu mai พัฒนา po sini, wak yo jadi molek, wi ore jale mari sini wi maju. Gi buko dale page Buna Dara. Neh, buko dale page Buna Dara tu naik lalu doh, denge เบอร์โทรศัพท์ pun ado siap lalu doh.
สามารถจองได้ใน
สามารถจองได้ ha. Kalu pi nok naik tu, molek yo จอง dulu lah. Kito mudoh เตรียมเรือ. Yo kade-kade kito mari nok naik selalu. Lepah tu perahu tak dok, ore kapung tubik mukak. Ambik molek yo tu kito จอง dulu. Wadik ni จอง dulu deh. Ha, yo nok mari keno จอง dulu lah. Yo mudoh เตรียมเรือ berapo, cek ore berapo ore, yo mudoh tue perahu buleh tahu dulu doh. Ore berapo ore buleh pakai perahu berapo buoh, berapo buoh.
ก็มาขึ้นเรือวันนี้ สดชื่นครับ
<laughs> ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร และยังคงรักษาวัฒนธรรมชายฝั่งไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่นี่คือคำตอบ มาเรียนรู้และสัมผัสวิถีชาวเล กับวิวทะเลที่สวยงาม และคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนกับเรา ขอบคุณค่ะ